ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับนิกเกิลนะครับของปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพ.ศ. 2500นะครับ25ก็ เป็นเหรียญเก่านะครับก็นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญเก่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525นะครับ ก็รุ่นผมยังเรียนอยู่ประถมนู่นแหละครับ ครับก็ได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ว่าเหรียญนี้ ประวัติมาอย่างไรแล้วก็ข้อมูล ในด้าน ของ จำนวนการผลิตและก็ราคานะครับที่จะนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปดูในเรื่องของราคาและก็จำนวนนะครับ เหรียญ1บาทนะครับนิกเกิลของปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพ.ศ. 2525นะครับ วัดพระศรีศาสดารามนะครับ หรือว่า วัดพระแก้วนะครับ ครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ในลักษณะของเหรียญนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวนะครับ เป็นนิกเกิลนะครับราคา1บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยครับเป็นเฟืองจักรนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็25มิลนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของความหนานะครับทีนี้ ความหนาเหรียญนะครับ3มิลนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเป็นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสลองพระองค์ลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับไปด้านหลังกันนะครับไปดูด้านหลังนะครับเนี่ยครับด้านหลัง เหรียญ1บาทของปีพ.ศ. 2500นะครับ25ที่นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับ แม้จะเก่าแต่ก็ยังมีความคมชัดอยู่นะครับ ครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญนะครับ มีรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องบนด้านซ้ายมีข้อความว่าปีที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2525นะครับ โดยจะมีจุดกลมๆนะครับคั่นระหว่างข้อความดังกล่าวนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคา ว่า1บาทไทยนะครับ และ1บาทอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างตรงกลางนะครับ บอก เลขราคาดังกล่าวนะครับ แล้วใต้คำว่าบาทนะครับ ภายในตรา นกพยุพัดนะครับดังกล่าว มีเลขย่อของปีพ.ศ. ของปีพุทธศักราชนะครับที่ผลิตเหรียญออก ใช้ว่า28เป็นเลขไทยนะครับ ครับทีนี้เรามาดู วันที่ประกาศใช้นะครับก็เป็นวันที่9นะครับธันวาคมปีพ.ศ. 2500นะครับ25นะครับจำนวนการผลิตนะครับ ของเหรียญของปีพ.ศ. 2525นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่105 ล้านนะครับ465,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญ1บาทของปีพ.ศ. 2525นะครับที่นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับทีนี้ เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ7กรัมนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับว่าราคาของเหรียญปีพ.ศ. 2525นี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับอันนี้ผมอ้างอิงจากเพจนะครับ ก็ อยู่ที่นะครับ50 บาทนะครับเหรียญ ของปีพ.ศ. 2525นี่นะครับก็อยู่ที่50 บาทนะครับ ก็ได้อ้างอิงจากเพจ ตามเพจต่างๆนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็ตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ก็ มาดูในเรื่องของ ค่ากลางกันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับที่50 บาทนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับหรือว่า เหรียญดีๆนะครับ ของปีพ.ศ. 2525นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ท่านยังไม่ได้ เข้าชมในลักษณะของเหรียญใน รูปแบบนี้ก็ หนุน Channel ก็ได้นำมาฝาก กับพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือว่า ข้อมูลเหรียญ1บาทนะครับนำมา รีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ